นอกเหนือจากนี้อย่างที่ผมเรียนจะต้องทำสามอย่าง หนึ่ง การ rebranding ที่รัฐบาลจะต้องทำ สอง เรื่ององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจะต้องทำ สาม เรื่องของชาตินิยมนะเป็นปัจจัยสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรจะเร่งต้องทำ นะครับ อย่าง <coughs> อย่างไรก็ตามนะตอนนี้ก็รัฐบาลก็เดินมาถูกทางแล้วนะก็เริ่มจากไปเที่ยวทะเลนะตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้ว <laughs> นะก็ดีขึ้น นะครับอย่างไรก็ตามยังมีวิธีการที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือเรื่องของการละลายพฤติกรรมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ถ้ารัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์ จะได้กำลังขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมและสนับสนุน มากกว่านะครับยี่สิบล้านคน นะครับโดยใช้หลักที่ชื่อว่านักเลงนำการทหารนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เป็นประเด็นทางการเมืองฮะหลังจากที่ นะฮะชัชวาลคงอุดมหรือชาติเตาปูนได้มีการนำสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและก็เข้าพบกับนายพีรพันธ์ นะครับซึ่งเป็นเลขานายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะขอแก้ไขปัญหาในเรื่องของงบประมาณหรือเงินเดือนนะฮะแล้วก็ เรื่องของสวัสดิการต่างๆไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เรื่องการสร้างความปรองดองอย่างหนึ่งมีการพูดถึงกฎหมายนิรโทษกรรมอย่างเงี้ยท่านขาท่านมอง
ไม่พูดอ่ะไม่เกี่ยวข้องเรื่องการปรองดองไม่ได้เกี่ยวตรงโน้น เรื่องของกฎหมายว่าทางทางเรื่องของกฎหมายโน่น เรื่องของสภาโน่น การปรองดองของเราคือการสร้างความรักความสามัคคีใช่ไหม แล้วก็เคารพต่อกระบวนวิธรรมมันมีหลักการอยู่เท่านั้นแหละ แล้วท่านจะทำอะไรก็ตามก็จะให้เกิดผลกับคนอื่นด้วย ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพหน้าที่ทุกคนเหมือนกันหมดเท่ากันกฎหมายเดียวกัน
ใครที่มีคดีต่างๆก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดใช่ไหมท่านนายก ใครที่มีคดีความไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรือต่างประเทศ
ไอ้นี่ไม่ต้องถามอ่ะมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ถามทำไม
เห็น เห็นทางพลังประชารัฐก็เหมือนเตรียมที่จะเสนอกฎหมายนี้ถ้าได้เป็นรัฐบาลชุดหน้า
กฎหมายเลยนะ
กฎหมายนิรโทษกรรม
นิรโทษ
แล้วก็ลองก็เสนอเข้าไปก็แล้วกันผ่านได้ไม่ได้ผมก็ไม่ทราบอ่ะ เพราะกฎหมายนี่
แต่เป็นการ
ท่านนิรโทษคนบางกลุ่มแล้วคนอื่นอ่ะ ก็ได้นิรโทษหมดเลยมั้งทั้งคุกเลยมั้ง กฎหมายเดียวกันนี่ ใครทำผิดกฎหมายนั้นก็ก็ว่ากันกฎหมายนั้น ถ้าจะมาเลือกปฏิบัติมันก็ไม่ถูกอ่ะผมว่ามันไม่ควรผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบใครหรือเกลียดใครไม่ชอบใคร เขาทำผิดกฎหมายเอง ทุกคนที่ทำผิดกฎหมายต้องยอมรับผิดกระบวนการยุติธรรมไม่งั้นอยู่กันไม่ได้หรอก ก็เพียงแค่รับกระบวนการยุติธรรม นะ เข้ามาร่วมสอบสวนสู้คดีพยานมีอยู่ตามพยานหลักฐานที่มีอยู่แต่ละฝ่าย และมีทนายมีศาลแล้วจะเอาอะไรกันอีก ทั้งโลกเขาอยู่แบบนี้อยู่แบบนี้มั้ง
แต่ว่าถูกมองว่าอาจจะเป็นการจับมือระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐนะคะท่านคะ
นี่ก็ถามแต่เฉพาะเรื่องการเมืองเนี่ยเธอนะฉันไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้นนะฉันพูดถึงหลักการของการเป็นรัฐมนตรี
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันมันเกี่ยวโยงกับพรรค
สมาสมาคมสมาพันธ์อบตเข้าพบ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วมีคำตอบ มาตามข้อเสนอข้อเรียกร้องของทาง สมาคมสมาพันธ์นะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาคมสมาพันธ์ท้องถิ่นนะครับที่เรียกร้องเรื่องค่าตอบแทนที่ไม่มีการขยับเลยมาตั้งแต่สิบห้าปีเนี่ยนะครับก่อนอื่นผมเองต้องขอแสดงความยินดีกับทาง พี่น้องชาวท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือผู้บริหารท้องถิ่นที่จะมีโอกาสได้ขยับเรื่องค่าตอบแทน นะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีด้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยจะเป็นข้อสังเกตว่ามันทำไม เขาก็เสนอเขาก็เรียกร้องมาตลอดทำไมมารีบที่จะต้องอนุมัติในนามเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่นำเสนอต่อนายกนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มีระเบียบรองรับอยู่แล้วนะครับ นั้นทางรัฐมนตรีมหาดไทยก็ขานรับ คำถามว่ามันเกี่ยวเนื่องกับการหาเสียงหรือเกี่ยวเนื่องกับการเมืองหรือไม่เนี่ย มันด้วยความเคารพครับคือการใช้หน้าที่และอำนาจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ย ในช่วงที่มี กฎหมายประกาศชัดเจนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนหมดวาระอายุของสภาผู้แทนราษฎร มันเป็นเวลาเหมือนกับการมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง นั่นก็คือมี ข้อที่พึงระวังในการที่จะใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ความหมายคือหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนหมดวาระเนี่ยสามารถหาเสียงเลือกตั้งได้ แต่มีข้อห้าม นะครับมีข้อห้ามเช่นห้ามให้เสนอให้ ห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐนะครับในการที่จะไป ดำเนินการที่เข้าข่ายในการหาเสียงเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเวลาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ตำแหน่งหน้าที่ หรือแม้กระทั่งงบประมาณนะครับก็ต้องดูว่ามันมันเป็นลักษณะการใช้ ทรัพยากรของรัฐเนี่ยเอื้อ ต่อเรื่องของการได้มาซึ่งความนิยมในคะแนนหรือเปล่านะครับ แต่ผมด้วยความเคารพนะครับ ที่แสดงความยินดีไปเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าแม้จะได้รับการเห็นชอบในยุคนี้นะครับแต่เงินที่ใช้นะครับ มันใช้จากเม็ดเงินขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเอง ไม่ได้เป็นเม็ดเงินที่รัฐบาลอุดหนุนไปให้ เป็นเงินเม็ดเงินที่อยู่ใน หมวดค่าจ้างค่าตอบแทนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละส่วนแต่ละระดับเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าอนุมัติให้สิ่งที่จะต้องไปดูก็คือว่า แม้จะมีระเบียบรองรับเนี่ยแต่ละท้องถิ่นเนี่ยสามารถจ่ายได้หรือไม่ โดยเฉพาะ งบประมาณปี สองพันหกสิบหก ที่ได้รับการอนุมัติผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะเป็นเม็ดเงินที่ระบุชัด นะครับว่า ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นได้เม็ดเงินไปเท่าไหร่จากส่วนไหน นะครับจากภาษีที่จากได้จากส่วนกลางเท่าไหร่นะครับ ภาษีที่ท้องถิ่นเก็บมาแล้วคืนให้ท้องถิ่นเป็นเท่าไหร่มันมีเม็ดเงิน ระบุชัดอยู่แล้วในเม็ดเงินเพราะฉะนั้นเนี่ย การได้มาซึ่งตัวเลขตรงนี้เองก็ต้องไปดูว่าศักยภาพในการจ่าย ของแต่ละท้องถิ่นที่มีเงินเม็ดเงินที่จะจ่ายไม่ว่าจะเป็นเงินสะสมหรือเงินอะไรต่างๆนะครับ จะสามารถสามารถนำมาใช้ตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องไปดูในรายละเอียด ในข้อเท็จจริงด้วยนะครับและดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องด้วยว่ามันมันจะมีผลหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ฝาก ผู้ที่มีอำนาจนะครับโดยเฉพาะเลขา นายกรัฐมนตรีที่มีฐานะเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง นะครับเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองและนายกรัฐมนตรีก็มีฐานะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเป็นแคนดิเดตว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองเนี่ย การกระทำอะไรไปที่ใช้หน้าที่และอำนาจของตัวเองนะครับแม้จะไม่เกี่ยวกับตัวเองนะครับ มีเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกระทำให้ ก็ล้วนแต่ไม่เหมาะสมนะครับเช่นป้ายใหญ่ๆที่พวกเราเห็นอยู่นะครับ ที่มีรูปหัวหน้าพรรคการเมืองหรือรูปของ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไปปรากฏอยู่
สำหรับงานวิเคราะห์นะฮะก็ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันนะครับบอกว่าเรื่องนี้ก็ใช้งบประมาณของเขาเองแหละนะฮะเป็นเพียงรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยให้การอนุมัติในการเพิ่มอัตราเงินเดือน นะครับเรื่องของเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับที่เกี่ยวข้องเท่านั้นซึ่งก็จะมีการปรับปรุงแล้วก็มีการไปพบกับนายพีรพันธ์ นะครับเอ่อเป็นสาลีดิกรัฐวิภาคนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ในขณะที่เพื่อไทยก็โวยวายนะบอกว่าเรื่องนี้ นะน่าจะเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งนะระบุถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ว่ารัฐธรรมนูญกำหนดห้ามหาเสียงเลือกตั้งนะสื่อมวลชนก็ถามพลเอกประยุทธ์ว่า จะเป็นข้อครหา ช่วงของการเลือกตั้งหรือไม่นะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นคงไม่ต้องทำอะไรเลยกระมังถ้าเขาทำได้ตามหลักเกณฑ์กติกาถูกต้องเขาก็ทำได้ นะครับไม่งั้นจะกลายเป็นว่าทุกอย่าง ไม่ต้องทำอะไรเลยจนกว่าเลือกตั้งพฤษภาคมโน่นกระมังรักษาการ กว่าจะได้รัฐบาล อีกเท่าไหร่นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆเอาไหมนะฮะก็ เท่ากับ ทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะนั่นก็เป็นคำพูดของพลเอกประยุทธ์ส่วนฝ่ายค้านก็ ไม่พอใจ ในเชิงการสังเคราะห์ฮะผมอธิบายหุ้นส่วนหลักนี้เรียกว่านักเลงนำการทหาร นะครับซึ่งจะต้องเดินเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะซึ่งผมเรียนไปแล้วเนี่ย นะฮะว่าต้องให้ชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนนะบางคนบอกรู้จักชัชวาลคงอุดมไม่รู้จักหรือชัดเตาปูนรู้จักนะเป็นผู้ดำเนินการเพราะ มีความเชี่ยวชาญเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นหลัก นะฮะเข้าพบ พลเอกประยุทธ์เข้าพบ พีรพันธ์นะการเข้าพบครั้งนี้ก็มีเป้าหมายนะครับเพื่อที่จะนะขอการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถามว่ามีความผิดไหมไม่มีความผิดนะ ไอ้เรื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะหมายความว่าไงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันเขาห้ามพรรคการเมืองนะครับและนักการเมืองหาเสียงเลือกตั้งก่อนการเลือกตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะครับนั่นหมายความว่า นะครับในกรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะหาเสียงเลือกตั้งไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำนะครับมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดำเนินการเป็นอำนาจหน้าที่ ของรัฐบาลของรัฐบาลนะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้อง กับ เรื่องของ พรรคการเมืองและเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะซึ่งตอนนี้พลเอกประยุทธ์ถือว่าเป็นรัฐบาลนะพีรพันธ์ถือว่าเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นรัฐบาลใช้อำนาจหน้าที่ส่งต่อไปยังกระทรวงมหาดไทยนะซึ่งมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผู้ดำเนินการส่วนฝ่ายค้าน นะครับที่เห็นเคลื่อนไหวโวยวาย อาจจะอย่างนั้นอาจจะอย่างนี้ทำไม่ได้ตอนนี้หรอก นั่นหมายความว่า กลยุทธ์ทางการเมืองนี้ประสบความสำเร็จฝ่ายค้านเดือดร้อน นะครับเพราะ การขึ้นเงินเดือนครั้งนี้เนี่ยนะฮะหรือ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นขึ้นครั้งนี้หนึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณของทางรัฐบาลแต่กระทรวงมหาดไทยเพียงอนุมัตินะครับให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นสามารถขึ้นเงินเดือนได้แค่นั้นเองเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลเป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย นะครับซึ่งสามารถทำได้เลย นะครับหลักนี้เรียกว่านักเลงนำการทหาร นะครับกำลังเกิดขึ้นซึ่งนอกเหนือจากนี้อย่างที่ผมเรียนจะต้องทำสามอย่างหนึ่งการ rebranding ที่รัฐบาลจะต้องทำ สองเรื่ององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจะต้องทำสามเรื่องของชาตินิยมนะเป็นปัจจัยสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรจะเร่งต้องทำ นะครับ ยัง อย่างไรก็ตามนะตอนนี้ก็รัฐบาลก็เดินมาถูกทางแล้วนะก็เริ่มจากไปเที่ยวทะเลนะตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้ว <laughs> นะก็ดีขึ้น นะครับอย่างไรก็ตามยังมีวิธีการที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือเรื่องของการละลายพฤติกรรมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ถ้ารัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์ จะได้กำลังขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมและสนับสนุน มากกว่านะครับยี่สิบล้านคน นะครับโดยใช้หลักที่ชื่อว่านักเลงนำการทหารนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พวกเราเรามาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มีร่วมใจภักดีต่อพระจอมสยาม
พร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ที่หนักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสา มัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติชาติพระศาสนา
สยามรัฐจากวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเทือนแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี